สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Doaon นะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายการทำคลิปไปนานพอสมควรเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะกลับมาทำคลิป reaction หน่อยนะครับกับ Bambam นะครับ GOT7 นะครับกับเพลงที่ชื่อว่า riBBon นะครับ ซึ่ง นี่จะเป็นซิงเกิลแรกเลยป้าที่ Bambam ได้โซโล่นะ หลังจากที่ออกจาก GOT7 มานะครับ มาเป็นศิลปินเดี่ยวเนาะ ก็หลังจากที่ได้ดู teaser ไปนะ ตอนแรกก็คือสิ่งที่ชอบเนี่ยคืออย่างแรกเลยนะจากการดู teaser ก็คือ Bambam นั่นเองก็คือแบบน่ารักมาก แล้วสีผมสีนี้ก็คือดีมากเลย คือ ชอบมาก ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็จะมาดู MV เต็มๆกันกับเพลง riBBon นะครับ ว่าจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ไปกันเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะ ก็คือนอนมาเลยนะ นอนคาบกุหลาบเหรอ เนี่ย หล่อมาก เนี่ยชอบสีผมอ่ะ ชุดสวยด้วยนะ ชุดสูทแล้วมีลายกุหลาบ น่ารักไหม เฮ้ยแต่ว่าเพลงโอเคเลยนะ เฮ้ย ท่าเต้นก็น่ารัก แต่ Bambam หล่อมากเลย คือคิดว่าท่าเต้นเนี่ยเข้ากับ Bambam มากเลยนะ ด้วยความที่ออกแนวแบบ น่ารักขี้เล่นแบบ ชุดดีทุกชุดเลยนะตั้งแต่ออกมา โอ้โห น่ารัก เราไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้ใน GOT7 เนาะใช่ไหมแทบจะไม่ค่อยได้เห็นเลย ใช้คำว่า น่ารักได้สิ้นเปลืองมากเลยนะกับการ reaction ครั้งนี้นะ เนี่ย ถ้าเต้นมันดูแบบ ดูเป็นเด็กแสบยังไงก็ไม่รู้นะ เอาอยู่มาก ถือว่า เป็นการโซโล่เดบิวต์ที่เอาอยู่มากๆเลยนะ น่ารัก ดูตัวเล็กตัวน้อยเลย เยิ้มละลายมาก นี่ดิ มันแบบยิ้มน่ารักมาก จะบ้าตาย จะบ้าตายรายวัน เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเพลง riBBon นะครับ ของ Bambam เป็นไง คนไทยนะจ๊ะ อย่าลืมนี่คนไทยนะจ๊ะ คนไทยที่ คนไทย 100% นะ <laughs> ก็ถือว่า <laughs> ชอบมากเลย Bambam น่ารักมาก สีผมชุด ก็คือดี แล้วท่าเต้นก็คือเข้ากับ Bambam มาก เพลงก็คือเข้ากับแบมสุดๆเลยนะ เพลงนี้นี่คิดว่ามันเป็นเพลงแบบ สบายๆ ฟังได้เรื่อยๆอ่ะ ก็คือฟังทั้งวันก็ไม่เบื่อนะสำหรับเพลงนี้ คือดีมาก ไม่ผิดหวัง ไม่รู้จะติอะไรกับการโซโล่ครั้งแรกนะ เดบิวต์โซโล่ครั้งแรกก็คือไม่มีอะไรจะติเท่าไหร่เลย แต่ที่ทำให้เขินกว่าตอนดู MV ก็คือจะเป็นช่วงท้าย MV นะ ช่วง end credit ก็คือจะเป็นแบบเบื้องหลังนะ ก็คือน่ารักแบบ ยิ้มทีก็คือแบบละลายไปหมดเลย ถือว่าทำออกมาดีมากสำหรับเด็กไทยคนนึงที่แบบมีความฝันไป ทำสิ่งที่ตัวเองรักอะที่ต่างประเทศก็ ดีมากเลยอะเก่งมากยังไงก็ ต้องช่วยกันสนับสนุนอยู่แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ Bambam ก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้วด้วยนะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยก็อย่าลืมตามไป กดนะ ไปดู Bambam เพราะว่านี่ก็ไปดูมาแล้ว ช่วงที่ Bambam ชอบแบบทาครีมหน้ากระจก <laughs> ก็คือจะโดนตกจากตอนนั้นนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าถูกใจมากเลยสำหรับเพลง riBBon นะครับเพลงนี้ก็คือ แล้วเพื่อนๆดูแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วถ้าเกิดอยากให้เรา react เพลงใดนะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วก็ยังไงก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องDoaonของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย
Fun. 자 이제 새롭게 다시 시작해. Here we go. See a better version of my side. I'm like a feather, now I feel so light. 무엇을 원해 원해 뭐든 다 줄게 for sure. I'm reborn. Now I've come back to my spot. 두 눈을 감을.